ลำดับต่อไป เป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ จากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ขอเรียนเชิญคุณครูผู้เป็นตัวแทนคณะครูอาจารย์จากจังหวัดสงขลาจังหวัดปัตตานีจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดยะลา ขึ้นรับกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้เรียนเชิญครับ สาธุ และอีกสักครู่คณะครูจากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะได้ถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานสงฆ์นะครับ ท่านสาธุชนทุกท่านครับ การมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้เกิดขึ้นจากดำริของหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตลอดต่อเนื่องทุกเดือนจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด ปี ปัจจัยทั้งหมดที่เป็นกองทุนในแต่ละครั้งคือความรักความห่วงใย และน้ำใจจากยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกที่มีต่อพี่น้องชาวไทยในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีหลวงพ่อธรรมชโยเป็นต้นบุญใหญ่ ในการจัดตั้งเป็นกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ หลวงพ่อธรรมชโยและลูกๆยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกมีความตั้งใจอันแน่วแน่ว่า จะให้ความช่วยเหลือด้วยการส่งกำลังใจ ทั้งปัจจัยและเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ไปช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์และครูใต้ รวมทั้งทหารตำรวจประชาชนในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ขาดเลยทุกเดือนเช่นนี้จนกว่าความสงบจะบังเกิดขึ้น เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด แห่งสถานการณ์ เป็นเดือนปีแห่งวันวานอันโหดร้าย เจ็ดพัน กว่าชีวิตย่อยยับกับความตาย และหมื่นแสนความเสียหายที่รับรู้ หน้าที่ครูให้แสงสว่างส่องทางศิษย์ แม้เผชิญความมืดมิดก็ต้องสู้ สองเท้าก้าวไปข้างหน้าอย่างตราตรู เพื่อเป็นครูเป็นเทียนชัยในทุกวัน เมื่อเสียงปืนเสียงระเบิดเกิดต่อเนื่อง ทุกฟันเฟืองย่อมอ่อนไหว ย่อมไหวหวั่น แผ่นดินเราเราหวังสุขในทุกวัน จึงเกินกลั้นน้ำตาที่พร่าพราย ซึ้งพระคุณหลวงพ่อต่อเติมรัก ให้ลูกๆประจักษ์ในความหมาย พุทธบุตรไม่โดดเดี่ยวไม่เดียวดาย อีกทั้งวัดไม่เลือนหายจากแผ่นดิน แม้นคุณครูก็ต้องอยู่เพื่อสู้ต่อ รับกำลังใจจากหลวงพ่อเป็นนิจสิน ซับน้ำตาสิ้นหวังหลากหลั่งริน ให้ผู้คนบนแผ่นดินได้เบิกบาน ได้ยิ้มแย้มได้แจ่มใสในชีวิต ได้พบพากัลยาณมิตรบนทางผ่าน ได้ปลุกปลอบกันและกันผ่านวันวาน เอื้ออุ่นฝันอันตรการแทนน้ำตา ยังจะมีผู้ใดในโลกนี้ อุดมด้วยความดีอันเลอค่า เป็นที่รวมแห่งรักแห่งศรัทธา กราบหลวงพ่อผู้เมตตานิจนิรันดร์ พวกเราเหล่ากัลยาณมิตรและสาธุชนทุกท่าน ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่านได้สู้ต่อไปนะครับ ขอให้ทุกท่านปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณครูในสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนเลยนะครับ ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์สำหรับต้อนรับคณะสงฆ์ สี่หมื่น กว่าวัดทั่วประเทศ สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรจีรสิทธิ์กาสุวรรณและกัลยาณมิตรสุรีเจียมพิทยานุวัฒน์ หันธรรมยังพุทธสาภควโต ปุพพาคณมการัง กะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังพันเต
จัตตาลีสายะ
จัตตาลีสายะ
วิหาระสหัสเสหิ
วิหาระสหัสเสหิ
อาคะตานัง
อาคะตานัง
ภิกขูนัง
ภิกขูนัง
ปฏิสันถารูปะ
ปฏิสันถารูปะ
กะระนานิ
การะนานิ
สะปะริวารานิ
สะปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จัตตาลีสายะ
จัตตาลีสายะ
วิหาระสหัสเสหิ
วิหาระสหัสเสหิ
อาคะตานัง
อาคะตานัง
ภิกขูนัง
ภิกขูนัง
ปฏิสันถารูปะ
ปฏิสันถารูปะ
กะระนานิ
การะนานิ
สะปะริวารานิ
สะปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
อุปกรณ์สำหรับต้อนรับ
อุปกรณ์สำหรับต้อนรับ
คณะสงฆ์สี่หมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ
คณะสงฆ์สี่หมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ
พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
อุปกรณ์สำหรับต้อนรับ
อุปกรณ์สำหรับต้อนรับ
คณะสงฆ์สี่หมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ
คณะสงฆ์สี่หมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ
พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวรและกัลยาณมิตรเสาวนีหิรัญยศิริขอเรียนเชิญครับ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโย ชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้รวมใจหยุดนิ่งเข้าไปในกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดหน้าที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด วางใจเบาๆในกลางดวงบุญนั้น จนทั้งดวงบุญขยาย และเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวาระ พิเศษ ใน อายุวัฒนมงคล ของหลวงพ่อธรรมชโย แปดสิบเอ็ด ปี และได้เป็นบุญใหญ่ที่เราได้ถวายมหาสังฆทาน แปดหมื่นสี่ แปด สี่หมื่นกว่าวัดทั่วประเทศ ขอให้พวกเรานึกน้อมเอาบุญนี้เนี่ย บูชาธรรมแด่หลวงพ่ออันเป็นที่รักเป็นผู้นำในการสร้างบารมีของพวกเรา ให้ลูกๆทั้งหลายของท่านทั้งที่อยู่ในประเทศ และอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก ได้น้อมใจกัน บูชาธรรมท่านและรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร
วิ
โค วินัส
สตุมา
เตภวารวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัพพิ
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมา
เต
ภวารวันตรายโย สุขี ทีคายุโกภวสัพพิติโย
วิวัช
ชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวารวัน
ตราย
โย สุขีทีคายุโกภวะอภิวา ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังโส อัตถลัทโท
สุขิโต วิรุณ
โห พุทธศาสเนอโรโคสุขิโต โหหิสหสะเพหิยาติภิโส อัตถลัทโท
สุขิโต
วิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโต
โหหิสหสะ
เพหิยาติภิโส อัตถลัทโทสุขิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุขิโตโหหิสหสะเพหิยาติภิ รัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสา
ทุกขโร
ขพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาอเนกาอันตราย
าปิวินัน
สันตุอเสสโตชยเสทิทนังลาภังโสทิภาคยังสุขัง
พลังสิริ
อายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีว
สินเพียง
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสทิภ วัน
นตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลาน พระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงพ่อคุณยาย และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับกราบ กราบ กราบ